ไกลออกไปแถบชานเมือง เริ่มหนีความวุ่นวายในกรุงไปสู่ความสงบร่มรื่นของบ้านหลังหนึ่งแถบชานเมือง บ้านที่อาจารย์เตือนพาทยกุลได้ใช้เวลาทั้งหมดให้กับการเล่นดนตรี หรือสอนดนตรีให้กับลูกหลาน เสียงเพลงอันพริ้วหวานที่อาจารย์เตือนบรรจงเล่น ได้ปรุงแต่งเอาความจริงใจและความรักของอาจารย์เตือนเข้าไปผสมผสานอยู่ด้วย อาจารย์เตือนพาทยกุล ซึ่งปัจจุบันมีอายุ 88 ปี แต่ความชราของร่างกายไม่เคยทำให้อาจารย์ท้อแท้แม้แต่สักครั้งเดียว เมื่อครั้งยังเด็ก อาจารย์ได้เริ่มเรียนดนตรีกับคนใกล้ชิดของครอบครัว นั่นก็คือคุณพ่อกับคุณปู่ ด้วยความรักทางด้านดนตรีไทยของครอบครัวพาทยกุล คุณพ่อจึงพาอาจารย์มาฝากเรียนกับครูจางวางทั่วพาทยโกศลและครูอื่นๆอีกหลายท่าน เพื่อให้อาจารย์มีความรู้ทางนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่เด็ก ทำให้อาจารย์เตือนเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านดนตรีไทย ไม่ว่าจะเป็นปี่พาทย์ ซอสามสาย ระนาด นอกเหนือจากเครื่องดนตรีไทยแล้ว อาจารย์ยังสามารถที่จะเล่นเครื่องดนตรีของต่างประเทศได้อีกด้วย คลาริเนต เครื่องดนตรีที่เล่นได้ไพเราะไม่แพ้กัน
ก็เพราะว่า <coughs> คุณปู่พ่อ ได้เป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเพชรบุรีมาก แล้วก็พอ อายุได้7 ขวบ ก็ตีระนาดได้ และต่อจากนั้นเมื่อโกนจุกเสร็จแล้วก็ คุณพ่อถามว่าอยากจะเรียนอะไรก็ ตอบกับท่านว่าอยากจะเรียนดนตรีไทย ท่านก็ส่งพามาฝากไว้ที่บ้านท่านโคจบางทั่ว มหัดตีระนาดอยู่ ประมาณ10 กว่าปี ก็นึกว่าครอบครัว วงตระกูลอะไรเนี่ยเป็นพิณพาทย์มา ทั้งตระกูลเลย ที่มีตะโพนไทยเนี่ยที่เป็นที่เคารพของพวกดนตรีเนี่ย เป็นขนาดใหญ่ ก็คิดว่าจะทำให้เป็นโลกเล็กๆสำหรับบูชาเหมือนกับตะโพนใหญ่ที่เขาบูชากันเนี่ย เป็นที่นับถือของพวกนักดนตรีทั้งนั้นเลยก็คิดทำตะโพนลูกเล็กๆขึ้นมาหนึ่งลูก เอาไว้สำหรับบูชา แล้วก็ต่อมาก็ ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ ก็สมเด็จพระองค์ชายใหญ่ภาณุพันธ์ยุคนเนี่ยท่านก็ เรียกไปปรึกษาว่า จะคิดทำให้เครื่องเล็กๆนี่ย่อลงมาจากเครื่องใหญ่ได้หรือเปล่า เพราะว่าการไปเมืองนอกเอาขนขึ้นเรือบินนี่เกะกะเขา ก็ทูลกับท่านบอกว่า จะลองทำดู แล้วก็คิดทำมาจนทำสำเร็จ แล้วก็เอาเครื่องอันนี้เข้าไปถวายท่าน แล้วก็ต่อจากนั้นท่านก็ให้แต่งเพลงสำหรับ วงดนตรีอันเล็กเนี่ย ก็แต่งเพลงขึ้นไปถวายท่านท่านก็ถามว่าชื่ออะไร ก็บอกกับท่านว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อ ทีนี้ท่านก็เลยตั้งชื่อเอาเองว่า โหมโรงเทพอัศวิน
เนื่องจากอาจารย์เป็นผู้ที่มีความสามารถในการปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีต่างประเทศ จึงได้รับการติดต่อให้เป็นผู้สอนดนตรีเป็นนักดนตรีให้กับโรงเรียนและมหาวิทยาลัยหลายแห่ง จากความสามารถในการเล่นดนตรีได้รอบวงแล้ว อาจารย์เตือนยังสามารถประพันธ์เพลงไว้หลายเพลงอาทิแขกมอญบางช้างสองชั้นทางเปลี่ยน ลาวต่อนกเถาลาวดำเนินทรายเพลงสามัคคีชุมนุมทางไทยและอีกหลายต่อหลายเพลง นอกเหนือจากการสอนและแต่งเพลงต่างๆแล้ว สิ่งที่ทำให้อาจารย์เตือนพาทยกุลเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปก็คือ การประดิษฐ์เครื่องดนตรีไทยทุกชนิดเช่นระนาดซอสามสายซอด้วงซออู้ และถือว่าเป็นความสามารถพิเศษก็คือการประดิษฐ์เครื่องดนตรีขนาดเล็กได้เป็นคนแรกโดยประดิษฐ์เหมือนของจริงทุกอย่างแถมบรรเลงได้เป็นเพลงอีกด้วย ฝีไม้ลายมือของอาจารย์เตือนได้เลื่องลือไปทั่วจนกระทั่งสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติหรือสวช.ได้เล็งเห็นถึงความตั้งใจจริงของอาจารย์จึงคัดเลือกให้อาจารย์เป็นศิลปินแห่งชาติ ดังนั้น ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ซึ่งถือว่าเป็นวันศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เตือนได้เข้ารับพระราชทานโล่และเข็มเชิดชูเกียรติจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเป็นสิริมงคลยิ่งแก่ตนเองและวงตระกูลสืบไป
ที่ได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติ ในชีวิตเนี่ยรู้สึกภูมิใจอย่างที่สุดเลย ก็ขอให้ คนรุ่นหลังเนี่ย เริ่มเรียนดนตรีไทย เพราะว่าดนตรีไทยนี่เป็นของของไทยแท้ๆเลย ขอให้มีความพยายาม สืบทอดต่อไป เพราะดนตรีของเราเนี่ย เป็นของไทยแท้ๆ ขอให้มีความมานะ เราเรียนดนตรีเนี่ย
เข็มศิลปินแห่งชาติ นั่นย่อมแสดงให้เห็นถึงความเป็นปราชญ์ในทางความรู้ความสามารถของศิลปิน ที่ได้อุตสาหะอุทิศตนสร้างสรรค์ผลงานในด้านศิลปะไว้มากมายจนเป็นมรดกอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมของชาติ อาจารย์เตือนพาทยกุลเป็นผู้ที่ใจเย็นสุขุม เป็นผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรมและศีลธรรม มีความตั้งใจที่จะเป็นครูดนตรีที่ดี พยายามถ่ายทอดวิชาการดนตรีให้กับลูกศิษย์ในทุกๆด้าน อีกทั้งยังมีความประสงค์ที่จะอนุรักษ์ดนตรีไทยไว้เป็นมรดกแก่ลูกหลานสืบไป วันนี้ ศิลปินแห่งชาติในสาขาศิลปะการแสดงประจำปีพุทธศักราช 2535 ที่มีชื่อว่าเตือน พาทยกุล ได้ปรารภไว้ว่า เวลาของฉันก็เหลือน้อยลงไปทุกๆวัน อยากให้วิชาดนตรีที่เป็นของโบราณอยู่กับลูกหลานตลอดไป